สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กับรายการปักหมุดครับ
ปักหมุด
รายการที่จะพาคุณไป
โชว์เล่นกินเที่ยวค่ะ
แน่นอนเหมือนเดิมทุกอาทิตย์เจอเราทางหน้าจอ
ใช่แล้วค่ะ
Hatyai Cable 93 เหมือนเดิมนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
อาทิตย์นี้เราอยู่ที่ไหนน้องออย
อาทิตย์นี้เราอยู่กันที่ริมทะเล
เออริมทะเลเนาะเห็นเรือลำนี้
เออ ใช่
นึกถึงใคร
บรรยากาศแบบแจ็คกับรถมากตอนเนี้ย
<laughs> รถ
แจ็ค
<laughs> ไม่ใช่เรือ
<laughs> ไม่เป็นรถ เหรอไม่ใช่ สมอเรือ
<laughs> เออ
วันนี้นะคะ เห็นเรือหลังด้านหลังออยไหม
เห็น
นี่ออยจะพาพี่กัสขึ้นเรือลำนี้ไปเที่ยว
อ๋อไม่ไปจ้ะ
ทำไมจ๊ะ
<laughs> วันนี้ที่สงขลาของเรา
อ๋อ
เรียกว่าปีกิจกรรมใหม่
ใช่
ให้เราได้มาเดินเล่นกัน
ใช่แล้ว
เรียกว่าอะไรนะ
วันนี้เขาเรียกว่าถนนสายวัฒนธรรม
ใช่ที่ไหนครับน้องออย
ที่ถนนนครนอก
แน่นอนว่าถนนสายนี้นี่มีความเก่าแก่อยู่คู่จังหวัดสงขลามาอย่างช้านาน
ใช่แล้วค่ะ
และที่เรายืนอยู่ตรงนี้เป็นท่าเรือของโรงสีแดง
ใช่เขาเรียกว่าโรงพับหัวหิน
โอ้โห
ซึ่งมาพูดย้อนไปนิดนึง
ได้
ว่าโรงสีแดงเมื่อก่อนเนี่ยเป็นโรงสีข้าว
ใช่
เนาะมีปล่องควันอยู่ตรงนู้นเลย
ใช่
นี่คือปล่องควันที่เมื่อก่อนสีข้าวเลยแล้วก็เศรษฐกิจสมัยก่อนมันไม่ดีเนาะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ถือว่าเป็นโรงสีข้าวขนาดใหญ่สมัยก่อนเนาะแต่ว่าตอนนี้เมื่อการเวลามันผันแปรเปลี่ยนผันไปเรื่อยๆ
ใช่ ใช่ค่ะ เริ่มเปลี่ยนเป็นโรงเก็บยางพาราแล้วยางพาราก็แบบส่งไปนอกประเทศก็ไม่ดีสุดท้ายก็เป็นโรงต่อเรือ
ใช่ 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 ใช่แล้วก็
สุดท้ายเป็นโรงต่อเรือก็มาเป็นท่าเรือ
ใช่
แล้วสุดท้ายนี้ก็เป็นพิพิธภัณฑ์อันสวนสวยให้เราได้
ใช่ที่ รวบรวมเรื่องราวของจังหวัดสงขลาไว้ที่นี่นะ
ใช่แล้วค่ะ เดี๋ยว
แล้วก็ไว้ทำกิจกรรมต่างๆมากมายไม่ว่าจะเป็น
ใช่ค่ะ
ดนตรีเอ่ยวัฒนธรรมศิลปะต่างๆมากมายนะครับ
ใช่ค่ะมีการแสดงโชว์ทุกอาทิตย์เนาะ
อืมใช่
แล้ววันนี้บังเอิญว่าเรามาเที่ยวคือแบบถนนส้นสายแบบคึกคักมากอะพี่การ์ด
ใช่เรียกว่า street art
ใช่แบบโอ้โหอยากไปแล้วอะ
ใช่ใช่เราเห็นที่อื่นเขาจัดกันเนาะแต่ครั้งนี้เนี่ยสงขลาได้มีแล้วล่ะไม่ต้องไปถึงที่อื่นแล้วไม่ต้องไปถึงหัวหินแล้วที่นี่มีแล้ว
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ที่นี่มีเลย
เดี๋ยวเราสองคนจะพาท่านผู้ชมนะครับไปทุกซอกทุกมุมของถนนนครนอกกันแน่นอนครับ
ใช่แล้วค่ะนครนอก
แล้วก็เดี๋ยวไปกันเลยปะ
ไปกันเลย
ไป
ก่อนอื่นเลยเราไปลงสีแดงกันก่อนไปดูก่อนข้างในมีอะไร
ไป โอเค คุณผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่ที่ป้าย สงขลาสู่เมืองมรดกโลกทำไมถึงมีป้ายนี้น้องออย
ใช่ค่ะ คือเขากำลังรณรงค์เพื่อที่จะ
ใช่ ไม่ใช่รณรงค์สิจะขอ
ใช่
กันเลยนี่แหละจากยูเนสโก
ใช่ ใช่เพราะว่ามันมีสถานที่ที่สวยงามถึง3แห่งในจังหวัดสงขลา
แล้วก็เป็นสถานที่ที่ทรงคุณค่า
ใช่
เรียกได้ว่าเข้าคอนเซปต์ของเมืองมรดกโลกนี่แหละเนาะ
ใช่ค่ะสำหรับใครที่มาฮะโผอินนะคะคือถ้าอยากทราบประวัติหรือโรงสีแดงหรือคนสร้างเป็นใครอะไรยังไงจะมีรายละเอียดให้ชื่นชมเป็นพิพิธภัณฑ์อยู่ด้านหลังนะคะ
ใช่ ใช่ ใช่แล้วก็เป็นการเรียกว่าส่งเสริมที่จะขอ เป็นมรดกโลกเรียกว่าถนนทั้งสายของนครนอกนี่แหละแล้วก็เดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมเนี่ยไปดูซิว่าทำไมต้องขอเป็นมรดกโลกล่ะมันจะมีความดีความเด่นอะไรยังไง
ใช่ ไปชม ใช่ มีความเก่าแค่ไหน
ใช่
ยุค 90 ยุค 80 ยังไงไปดูไปกันค่ะ
เป็นยังไงไปดูกันไปดูครับ
สายลมโบกพลิ้วโบกพลิ้วพัดปลิวละลอง คิดถึงอู่ทองที่เคยนอนหัวใจไว้ วันจากมาหลายปีจากที่จังหวัดสุพรรณ จระเข้3,000ถิ่นนั้นฉันเคยอยู่มา แดนดินถิ่นนี้ถิ่นนี้มิมีต้อย ตาม วัดโพธารามยังจำสวยงาม สง่า
ค่ะท่านผู้ชมค่ะตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ถนนนครนอกเลยค่ะพี่กั๊ก
ใช่ คึกคืน
ใช่แล้ว ใช่บรรยากาศคึกคืนคึกคักมาก
ยิ่งใหญ่มากนะ
มากคนแออัดมาก
เขาเรียกถนนสายวัฒนธรรมวัฒนธรรมเยอะแยะมากมายอย่างเช่นดนตรีเราเห็นได้ชัดไม่ว่าจะเป็น
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ดนตรีอิสลามเองพุทธเองหรือว่าเยอะแยะมากมายนะ
เออใช่ อย่างเช่นเมื่อกี้วงเมื่อกี้เป็นประมาณว่าอินโดนีเซียผสมกับมาเลเซียได้ยินว่าอย่างนั้น
ใช่แล้วก็มโนราตรงนู้นมโนราลำกันสนุ่กสนานใช่
ใช คือทั้งถนนเนี่ยมีกิจกรรมเยอะแยะมากมายค่ะในส่วนของตึกหรือบ้านช่องเนี่ยก็เป็นเหมือนกับว่าเขามาใช่เขา
โบราณโบราณ
มาบูรณะใหม่เนาะแล้ว
แล้วก็มาเปิดใหม่
ใช่มาเปิดให้เราชมว่าเมื่อก่อนมันเป็นยังไงอย่างเช่นตัวอย่างบ้านด้านหลังเรานี่เองนี่เลย
ใช่ นะ เป็นบ้านเก่าแต่ว่าเรียกว่ารีโนเวทใหม่ให้ดูชิคชิคชิลๆเนาะ
ใช่แล้ว ใช่แล้วค่ะก็มีบรรยากาศแบบสมัยก่อนมากพ่อขุนมากเราจะเข้าไปดูสักในข้างในสักนิดไหม
ใช่ อยากดูอยู่นะ
โอเคไปงั้นค่ะ
ไปดูกัน
ค่ะตอนนี้นะคะเราเข้ามาอยู่ในบ้านหลังที่เราเห็นกันเมื่อกี้
ใช่เป็นบ้านโบราณเนาะแต่ว่า renovate ได้
ใช่ สวยมาก
ดูแบบ modern เนาะ
ใช่ค่ะซึ่งเขาเปิดเป็นร้านข้าวต้มปลาที่อร่อยที่สุดในโลก
ใช่ ใช่ เวลมาว่าร้านนี้อ่ะบ้านหลังเนี้ยมีอายุกว่า175ปี
ใช่แล้วก็ไม่ได้มีแค่ชั้นล่างมีชั้นบนด้วย
ใช่แล้วก็
นะคะ
เมื่อกี้หน้าบ้านเราเดินเข้ามาจะมีแนวกำแพงเมืองเก่าอ่ะอายุกว่า100ปี
ใช่แต่ว่าไม่ธรรมดาไม่ใช่ว่าจะเห็นแนวธรรมดานะ
อืม
มีการแบบปูกระจกเพื่อให้มองเห็นด้านล่าง
ใช่เพื่อให้มองเห็นข้างล่างแล้วเรียกว่ายังคงเก็บไว้ยังคงเก็บไว้คนที่เข้ามาสามารถดูได้นะ
เอ อ ใช่และไม่ใช่แค่บ้านนะคะหมายถึงว่าวัฒนธรรมด้วยอย่างเช่นรางน้ำฝนก็ยังมีอยู่รางน้ำฝนเพื่อรองรับน้ำฝนเอาไว้รับประทานตอนหน้าแล้ง
ใช่ ยังมีเออ ใช่ ใช่แล้วก็
ก็ลงตุ่มเนาะ
พวกไข่น้ำที่กำแพงก็ยังมีอยู่นะ
ใช่
เรียกว่า
เขาเรียกว่ามอสนี่คือมอสต้นมอสเนาะไม่ใช่ตะไคร่น้ำเออ
หมอ พี่ไข่น้ำเนาะ เนาะถือว่าบ้านหลังนี้เนี่ยดูแบบ
คือต้นมอส
ดูแบบโบราณเนาะแต่ก็น่าอยู่
แต่มันก็อบอุ่นนะ
อบอุ่นนะ
มันดูแบบโรงเตี๊ยม
เอ
ออกจีนๆหน่อยสมัยเมื่อก่อน
อขอบคุณจีนกันว่างั้นเนอะนะ
คือขอบคุณจีน
<laughs> ใช่ถือได้ว่าบ้านอย่างนี้เนาะหาดูยากอะเนาะถ้าอยากมาดูเนี่ยให้มาดูที่นี่นะครับที่ถนนนครนอกจังหวัดสงขลาของเรานะครับ
โอเคเดี๋ยวเรา มาดูที่นี่เลย ใช่แล้วค่ะ ใช่ค่ะ
เคยรักกันปานจะกลืนแล้วใครเล่าคืนคำมั่นคำสัญญาใครลืมใครก่อนกันแล้วควันตาพี่ภาวะยามเธอลาร้างไปไกลพี่ รักเราเคยมั่นต้องกลับพลันสิ้นไมตรี นี่นะหรือน้ำใจนารี100จะมีรักจริงกี่คนใจน้องใหญ่จึงรวนเรรักง่ายถ่ายเทรอยเล่ร้อยกล มีชายควงมากมายหลายคนดูช่างสับสนใจเวียนวนเหมือนคนบ้าใบ เช้าสายหมายคำใหญ่ไม่จำบางว่าใคร พี่หลงรักพักดีเพียงใด ช่างแหลงน้ำใจไม่เคยเมตตา
ตอนนี้บรรยากาศตอนนี้ แน่นมาก
คึกคักมากยิ่งค่ำยิ่งแน่นคนยิ่งเข้ามาเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คการท่องเที่ยวใหม่ของจังหวัดสงขลาก็ว่าได้นะน้องออยนะ
ใช่ค่ะ ถนน มีตลาดทั้งสายเลยด้วย
ใช่ไม่ใช่ตลาดอย่างเดียวพิพิธภัณฑ์ก็มี
เออ ใช่คือระหว่างเราเดินไปเนี่ยเราก็เยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์ระหว่างทางไปด้วย
ใช่หรือว่าอาจจะเป็นร้านชิคๆชิลๆอะไรก็มากมายเยอะแยะมากมาย
รับประทานอาหาร ใช่ แต่เดี๋ยวแป๊บนึง
<laughs> ทำไมหรอ
ใส่ไม้ติดฟันมาก
ย้อนกลับเมื่อกี้ที่เราไป กินตังเมที่ไหนไหม
จนปัจจุบันยังไม่ออก หรือว่าฟันปลอม
<laughs> เรียกว่า กินไปถึงได้วันจันทร์วันอังคารนี้เนี่ย
ใช่ โอเคค่ะงั้นเดี๋ยวเราไปช็อปตลาดกันไหมแต่ว่าเดี๋ยวยังมีอีกหนึ่งพิพิธภัณฑ์
ได้
ที่อยู่ตรงนู้น
ได้เดี๋ยวพอถึงเราจะให้ไปดูอีกทีนึงนะแต่ว่าก็ใช่ไปช็อปก่อน
โอเคเดี๋ยวเราไปช็อปก่อน ไปช็อปไปกินไปเที่ยวก่อนไป
รักกันปานจะกลืนแล้วใครเล่าคืนคำมั่นคำสัญญาใครลืมใครก่อนกันแล้วควันตาพี่ภาวะยามเธอลาร้างไปไกลพี่ รักเราเคย
ร้านนี้เลยเป็นอาหารที่เรียกว่าหากินได้ยากในภาคใต้
เออ ใช่แล้วก็เป็นอะไรที่แบบแปลกใหม่สำหรับเด็กรุ่นใหม่ด้วย
แปลกใหม่สำหรับ ใช่ใช่แต่เล่นเลยกว่า
ใช่ค่ะ เทร
นี่เอง
น
อันนี้เรียกว่าจับไม้เนาะ
นี่ค่ะ ใช่หรืออีกอย่างหนึ่งเรียกว่าอะไรนะ
แจงรอน
ใช่หรือเรียกสั้นๆว่าจับไม้เรียกยาวๆว่าจับไม้
<laughs> นะรสชาติมันคล้ายๆกับทอดมันแต่ว่านี้ใส่ มะพร้าวด้วยทำให้อร่อยแล้วก็เอาไปย่างแต่ทอดมันเราเอาไปทอดไง
มะพร้าว เหมือนกับใช่ ใช่ค่ะ
นะจ๊ะอยากกินแจงรอนหรือว่าจับไม้มาร้านนี้เลยที่บนถนนนครนอก
ใช่ ไม้หนึ่งกี่บาท
แห่งนี้ ไม้เท่าไหร่ครับพี่10 บาทเท่านั้นเองคุณผู้ชม
บาทนี่ค่ะ
10 บาท3ลูกนะ
สามลูกกิมมิคคือสามลูก
3ลูก
ใช่ไม่แพงเลยค่ะเดี๋ยวเราลองมาชิมรสชาติกันสิ
โอเค <laughs> เอาเดี๋ยว อร่อยไหม
อืมอืมอืม ไปไม่ต้องจ่าย
<laughs> จ่ายก่อนจ้ะจ่ายก่อนนะจ๊ะโอเค
เอาจ่ายก่อน จ่ายก่อนอาชิม อืม
อร่อยมากคุณผู้ชม คือเอาง่ายๆคือครับ
มันคือทอดมันอ่ะนะแต่เอามาย่างเออใช่ใช่
ทอดมันแต่มันเข้มข้นกว่าเข้มข้นกว่า
มันก็มีเนื้อมะพร้าวด้วยมีกลิ่นหอมของการย่าง
ใช่ใช่แล้วก็ไม่อ้วนด้วยวันเถอะนะ
อือฮึ อือฮึ
โอเค
น้องใหญ่จึงรวนเรรักง่ายถ่ายเท รอยเล่ร้อยกลมีชายควงมากมายหลายคนดูช่างสับสนใจเวียนวนเหมือนคนบ้าใบ เช้าสายหมายคำใหญ่ไม่จำบางว่า
แล้วมาอีกหนึ่งร้านที่เราสนใจ
ใช่
เรียกว่าน่าสนใจว่าที่เราสนใจ
ใช่มันแปลกตรงไหนใช้มือ
ไปตรงนี้ว่า
ใช้มือหรือเปล่า
ไม่ใช่เป็น
ไม่ใช่
ไข่ปลาทอดเราอาจจะเมื่อก่อนเราเห็นเป็นไข่ปลาทอดแบบเป็นแผ่นใช่ไหม
ใช่ กลมๆ
ใช่ไหมแต่นี่ไม่ใช่นะจ๊ะมาเป็นพวงระยามเลย
เนาะ อืม รู้ได้ไง
<laughs> เห็นข้างหลังเมื่อกี้
อะไร หรือว่าไปสัมผัสมาหรือว่ายังไง
เห็นเมื่อกี้พวงระยามเลยน่ากินมากๆน้องออย
ค่ะเดี๋ยวจะมามีอะไรจะมาโชว์ด้วย
โชว์เลย
ทอดไข่ปลาด้วยมือ
<laughs>
ดีไหมล่ะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันใกล้ๆอ๋อ
เราถามคุณลุงหน่อย คุณลุง
มาถามคนนี้เลยได้ค่ะ
โอเค
มาถามปากกาคนสวย น้องนี่คือไข่ปลาอะไรคะ อ๋อโอเค
อ๋อคุณลุงเนี่ยคุณลุงเนี่ยคุณลุงเย่ ตอนนี้เรามาหาคำตอบมาแล้วว่าไข่ปลาข้างหลังเราเนี่ยเป็นไข่ปลาอะไรเอาไปอีกแล้ว
โอเค
คุณลุงอย่าเพิ่งเดินก่อน
เอาไหม
<laughs> จะไปไหนแล้วไปไหนแล้ว
เล่าให้คุณผู้ชมฟัง
แล้วคุณลุงบอกว่าหัวเราะอะไรกันคุณลุงทำแล้วเยอะ
อ่านไป3 รอบคุณลุงหายไป3 รอบ ทำไมเดี๋ยวคุณลุงจะไม่หายละ
อ่ะ เมื่อกี้เราพูดนะว่าไข่ปลาที่เป็นพวงระยะที่อร่อยคือไข่ปลาอะไร เรามาหาคำตอบน้องออยด้านหลังของเราเนี่ย
ใช่แล้วค่ะ
กับคนทอดหน้าเตาเลยกับคุณลุงคนนี้นะคุณลุง
ใช่
อันนี้ไข่ปลาอะไรครับ
ไข่ปลาตาเดียวครับ
ไข่ปลาตาเดียวแล้วที่ทอดกับอะไรครับเนี่ย
ทำไมมันถึงตาเดียวคะมันตาบอดหรือว่ายังไง
ไม้ไข่ปลามันอยู่ข้างเดียวกันแต่ก็อยากไข่ปลาตาเดียว
อ๋อตา
อ๋อ
ปลาปอกปลาปอก
ปลาพลก
ปลาโบรกอ๋อบ้านเรา
อ่าครับ
ปลาพลกคืออะไร
จะปลาโบรก
อันแหละ
ปลากะลาปลากะลา
ปลาตาลีเลยนี่
ปลาทะเลอันนี้ทอดกับอะไรคุณลุง
อ๋อปลาทะเล ทะเลน้ำลึก
ทอดกับ <laughs> หมายถึงว่าทอดกับผสมอะไรขมิ้นอย่างนี้
ขอโทษกิมินโทษกิมิน
ขมิ้นอย่างเดียวเนาะอ๋อเพราะว่าขมิ้นอย่างเดียว
ครับ
แล้วก็สูตรอื่นไม่บอกเพราะว่า exclusive จริงๆ <laughs> นะ โอเคคุณลุงให้ชิมด้วย ชิมรออยู่รออยู่
เดี๋ยว
ทอดกับอะไร
คุณลุ
คุณลุงเนี่ยจะเอาน้ำมันราด
งต้องกับอะไรครับหน้าคุณลุงไปเลยครับ อ้าวกูก็ทอดกับกระทะดิ
นี่ลุงนี่น้องออย นี่ พี่วิวนี่ไข่ปลานะ
โอ้ยไม่ใช่ว่ามันจะเป็นแผ่นๆใช่เด็ดจวบ
บอกว่ามันเป็นระยะมา
ส่งต่อส่งต่อกินแล้วส่งต่อ ส่งให้คุณผู้ชมกินด้วยคุณผู้
เอาค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ชมยื่นมือมาแล้วเนี่ย เร็วคุณผู้ชมอยากกิน
เอาค่ะ
เห็นไหมว่า
ตากล้องเราก็อยากกิน
อร่อยไม่อร่อยขนาดไหนดูสิ
โอ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อร่อยไม่อร่อยอร่อยไม่อร่อยดูที่หน้าร้านน้องออย
ใช่ค่ะ
คนเยอะแยะมากมายต่อคิวกันถึงนู่น
ค่ะ
นครนอกนครในนู่น
ค่ะ
<laughs> นะอีกหนึ่งร้านที่อยากให้มาชิมกันที่นี่เลยครับร้านไข่ปลาตาเดียวของคุณลุง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะโอเค
ค่ะ
โอมาเถอะนะกะไรแม่มา โอมาเถอะนะกะไรแม่มาเร็วเร็วอย่าช้าเลยนะไม่น่านวลใหญ่คนในท่านนึกสนุกลุกขึ้นขยับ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 เข้ามาไวไว ตั้งวงกันไว้ตรงหน้าจะให้เอกชัยลา
ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่พิพิธภัณฑ์อะไรเอ่ย
บ้านนครในเมืองสงขลานะครับ
ครับ
อ๋อ
บางคนคิดว่าที่ที่ใหม่นะยังไม่รู้ว่าที่นี่คืออะไรนะครับเดี๋ยวเราถามพี่กันดีกว่าว่าที่นี่ไว้ทำอะไรทำไมถึงจัดขึ้นเป็นอย่างนี้อะไรยังไงนะ
ครับผมก็บ้านนครในแห่งนี้นะครับก็โดยทางห้างทองหยงเตียนนะครับโดยคุณกระจ่างจารุพฤกษ์พันธ์อดีตสวสงขลา เป็นเจ้าของบ้านนะครับแล้วก็ท่านก็เป็นเจ้าของธุรกิจห้างทองหยงเตียนท่านใช้เงินทุนส่วนตัวของท่านทั้งหมดในการสร้างบ้านแห่งนี้ขึ้นนะครับ
ครับ ครับ
ตัวบ้านนะครับที่เป็นบ้านทรงจีนนี้นะครับ ก็เป็นบ้านโบราณนะครับ100อายุกว่า100 ปี
ครับ
แล้วก็นำมาเรโนเวทขึ้นมาใหม่ ก็คือส่วนไหนที่มันชำรุดเสียหายก็ถอดออกนะครับ แล้วก็เอาไม้ใหม่ส่วนที่ดีนะครับใส่เข้าไป
ครับ
ส่วนที่ยังเป็นของเดิมๆอยู่ที่ยังสมบูรณ์อยู่เขาก็จะเอาใส่กลับเข้าที่เดิมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นก้อนอิฐหรือว่าต่างๆนะครับ ตัวบ่อน้ำอะไรนี่เดิมๆหมดเลยนะครับ แปลนก็จะเป็นแปลนเดิม แต่อันไหนที่เสียหายเขาก็ใส่อันใหม่เข้าไปแทน ตัวพื้นระเบียงนะครับ ก็จะเอาเป็นแผ่นกระจกมาเสริม เพิ่มความสวยงามหรือความน่าสนใจมากยิ่งขึ้นเท่านั้นเองแต่ถ้าเป็นตัวตึกสีขาวนะครับ
ครับ
นั่นคือสร้างขึ้นใหม่ทั้งหมด
ครับ
4 ชั้น แล้วก็รวมดาดฟ้าเป็นชั้นที่5นะครับ เราจะใช้เป็นพิพิธภัณฑ์แบบเอกชนนะครับ มีการเก็บรักษาของวัตถุโบราณสิ่งต่างๆ ที่ท่านกระจ่างจารุพฤกษ์พันธ์เนี่ยนะครับ เก็บรักษาไว้ตั้งแต่ตอนที่ท่านยังหนุ่มๆ แล้วก็นำมาแสดงมาโชว์จัดแสดงที่นี่ให้พวกเรานักท่องเที่ยวได้สัมผัสได้จับต้องกันอย่างใกล้ชิด
ครับ
ไม่ใช่ว่าเก็บไว้ในตู้กระจก แล้วก็ให้ดูแต่ตาอย่างเดียวไม่ได้
อ๋อ
เราก็เอาเนี่ยครับมีการแม้แต่ท่านยังเสียสละนะครับ
ครับ
เอามาตัดครึ่งแล้วก็แปะที่ข้างฝากันเลย
อ๋
อ๋อ
นะครับอันนี้คือใช่ครับถ้าเกิดว่าเป็นแจกันทั่วไปตั้งบนโต๊ะบนตู้เนี่ยพอเราไปแตะต้องเขาก็กลัวหล่นแตก
อเป็นใจกัน
ครับ
แต่นี้เรายึดเป็นคอนกรีตยึดไว้เลยนะครับ
ถือว่า
สามารถจับได้แตะได้ไม่ต้องกลัวหล่นแตก
อ๋อ อ๋อแล้วพิพิธภัณฑ์นี้เปิดทุกวันไหนบ้างฮะ
ตอนนี้นะครับเรายังอยู่ในช่วงของการก่อสร้างปรับปรุงอยู่
กี่โมง ครับ
ยังอาจจะไม่เสร็จเรียบร้อย ก็เปิดให้ชมไปเรื่อยๆก่อนนะครับ แต่จริงๆแล้วก็คือเปิดตั้งแต่เวลา 8:30 นโดยประมาณจนถึง 5:30 นโดยประมาณของทุกๆวันนะครับ
ครับ
แต่ถ้าเป็นวันพิเศษ อย่างเช่นวันที่มีกิจกรรมอย่างนี้ครับ เราก็จะเปิดจนถึง 2 ทุ่มหรือ 3 ทุ่มตามจำนวนที่นักท่องเที่ยวเข้ามา แล้วก็ ปริมาณที่เข้ามาอยู่นะครับ ถ้ามีเข้ามาอยู่เราก็เปิดไปเรื่อยๆนะครับ
โอเค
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 ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับแล้วเดี๋ยวขออนุญาตไปเที่ยวก่อนเนาะในนี้เนาะโอ่เคขอบคุณครับ
ใช ซึ่งท่านผู้ชมค่ะบ้านหลังนี้สิ่งที่เราสนใจที่สุดคืออะไรรู้ไหมคะคือเพดานกระจกนี้ค่ะเดี๋ยวจะขึ้นไปเดินให้ดูไล่พิกัดอยู่ข้างล่าง
ใช่ อ๋อไม่เอาดีกว่าจาง
เดี๋ยว บอกว่ากำลังสวยๆพอดีเลย
<laughs> สงสารคนเนาะสงสารคนมาเที่ยวนะ
อ๋อเหรอ อ๋อเหรอก็อยากให้เห็น
โอเค ใช่เฮ้ย
คือมาอยู่ข้างในก็อยากจะโชว์อะไรอย่างเงี้ย
โอ้โหจ้าโอ้โหจ้า
เอาไม่ได้เนาะ
จ้า
อนาจารอีก
จ้าเรียกว่าบ้านหลังนี้เนาะ มีการรวบรวมเรียกว่าหลายวัฒนธรรมไม่ว่าจีนเองไทยเองหรือว่าร่วมสมัยเป็นตึกชิโนโปรตุเกสข้างหลังเดี๋ยวพวกเราจะพาท่านผู้ชมเนาะไปดูกันเนาะว่าที่นี่มีอะไรบ้างตามไปเลยดีกว่า
ใช่ค่ะ ใช่ ถือว่าเป็นพิพิธภัณฑ์ที่จับต้องได้ด้วยโอเคไป
ได้ไป้าย
นะกะไรแม่มา โอมาทนะกะไรแม่มาเร็วเร็วอย่าช้าเลยนะไม่น่านวลใหญ่คนในท่านนึกสนุกลุกขึ้นขยับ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 เข้ามาไวไว ตั้งวงกันไว้ตรงหน้าจะให้เอกชัยลาไปหรืออย่างไร ผมมาหลายคนกับนักดนตรีเพื่อนบ้านแฟนๆอย่านึกรำคาญไปเลยสายใจ พี่มายืนรออยู่ที่ข้างรั้วเลยให้เพื่อนมันโผล่หัวนะไปดูข้างใน จงเข้าไปดูว่าเขาอยู่ หรือเปล่าถ้าได้ยินมาเอาให้รีบออกมาไวๆน้องสาวจะดูหมายพี่ด้วยอย่าปล่อยให้มามันกัด ขาของพี่ได้ ของพี่ได้อีเขียวก็แงงหรือว่าอีแดงก็รีพี่เลยเอาไม้ทิ่ม ตามามันไป มามันไปแม่มาของเธอมันช่างดุเสียจริงด้วยมันชอบกัดแต่ปลาย ขาของพวกผู้ชายพวก
สนุกสนานกันมาตลอดเส้นทางของถนนนครนอกก็ว่าได้ทั้งวันนี้
ใช่ค่ะทางพิพิธภัณฑ์อ๋อพิพิธภัณฑ์
ใช่
ของกินนะคะ แปลกๆอีกมากมาย
ไม่ใช่ก็วัฒนธรรมที่มาแสดงเรียกว่าเป็น street art
ใช่
ต้องบอกก่อนว่านี่แค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นที่เราเดินกันมานะ
ใช่แค่ 10%
ใช่อีกเยอะมากมายเลยแต่ว่าปวดขาแล้วนะวันนี้
แต่ว่าต้องให้ทุกท่านผู้ชมลองมาลองเที่ยวเอง
ใช่ต้องเรียกว่าต้องให้ผู้ชมเนี่ยมาสัมผัสถึงกลิ่นอายของวัฒนธรรมของสงขลาเมือง่เก่าตรงนี้ดีกว่า
ใช่ ใช ไม่ใช่แค่วัฒนธรรม
นะ
ยังมีธรรมชาติด้วยที่ติดกับทะเล อีกอย่างหนึงนะคะ
ใช่
ไม่ใช่ว่าเป็นแค่สถานที่ท่องเที่ยวที่ว่ามีพิพิธภัณฑ์อย่างเดียวมีอาหารหรือเปล่ามีวิวด้วยให้ถ่ายรูปกันสวยๆเนาะ
ใช่ใครชอบเซลฟี่เนี่ยรับรองได้ที่นี่แหละเป็นที่ที่ต้องมาให้ได้อีกหนึ่งที่หนึ่ง
ใช่ค่ะเพราะว่าจะอะไรนะขอสู่มรดกโลกแล้ว
ใช่กำลังจะขอเป็นมรดกโลกนะที่นี่ถนนนครนอก
ใช่ค่ะสำหรับใครที่ชอบเซลฟี่เนาะมาได้เลยแนะนำจริง ๆ แล้วก็เนี่ยค่ะเดี๋ยว
ใช่เรียกว่าทุกมุมทุกตึกทุกซอยทุกอย่าง
ใช่ใช่
ถ่ายรูปได้หมดลง Facebook
พรีเวดดิ้งพรีเวดดิ้งก็สมควรที่จะมาใช่เดี๋ยวเดือนหน้าเนี่ยออยจะมาแล้วนะคะ
ใช่ใช่
กับพี่กัส
ไม่เอาจ้ะ
ยังไงก็ติดตามชมเนาะ
<laughs> ไม่อยากแปลก
อุ้ยขนลุกเลยอ่ะพูดแล้วขนลุก
<laughs> อย่าลืมด้วยกันนะครับ1 เดือนมีแค่1 ครั้งเท่านั้นนะครับสำหรับถนนสายวัฒนธรรมแห่งนี้
ใช่แล้วค่ะ ใช่มาไม่ยากเลยจำดีๆว่า
นะจ๊ะ แต่ว่า ใช่
ถนนนครนอกเนาะ
ใช่แต่ว่าไม่ใช่ว่ารอวันนั้นวันเดียวทุกๆวันถนนนครนอกยังเปิดให้บริการไม่ว่าจะเป็น
พิพิธภัณฑ์ต่างๆเนาะ
ร้านต่างๆห้างร้านต่างๆที่ถนนนครนอกยังเปิดให้บริการเหมือนเดิมพิพิธภัณฑ์ต่างๆก็ยังมีเหมือนเดิมมาที่ทุกวันก็ได้หรือว่ารอวันงานอย่างนี้ก็ได้
ค่ะ ได้ งานอย่างนี้ก็ได้ใช่ค่ะ
นะครับสำหรับปักหมุดเทปนี้ต้องบอกว่าสนุกจริงๆ
ใช่ค่ะเหนื่อยด้วยเข็ดขาด้วย
นะ ใช่ใช่ครับสำหรับวันนี้ผมกับน้องออยต้องลาไปก่อนเดี๋ยวขออนุญาตไปเดินกันอีกนะ
ค่ะ โอเค เดี๋ยว
โอเค
episode หน้านะคะ เราจะพาไปไหนต้องติดตามชมนะคะสำหรับ
ใช่ แน่นอนอย่าพลาดสำหรับปักหมุด
ใช่สำหรับปักหมุดนะจ๊ะ
นะจ๊ะ วันนี้ผมครับวิรพัฒน์เอกสั้นครับ
ออยธนพินด้วงทองค่ะ
ต้องขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวสัมภาษณ์คุณลุงกัน เป็นไงบ้างคะคุณลุงคะทำงานมาเหนื่อยไหม อ๋อเหนื่อยเนาะ
ยิงจังเลยคุณลุง
หยิ่งจังเลย คุณลุงหยิ่งหยิ่งมากอ่ะ
คุณหญิงมากเลย
อ่ะ นี่ไงเมื่อกี้ ขนม ขนมคนใต้
ใช่
บ้านี่
เอาให้ดูอันนั้นเออ อุ้ยออยอยู่ในกล้องสวยเลย
ไหนดูดิ
เดี๋ยว
เออเป็นนางฟ้าเลยอ่ะ
แล้วก็กดเหรอคะขอโทษนะคะ อ๋อแล้วก็กดหยุดอ๋อไม่ต้องกดแล้วเขามากดพรุ่งนี้
ได้อะไร โอ้
6
ดอก115อ๋อนั่นคือ
น้อยสุด4
คุณมี่ทำอะไรค่ะคุณมี่ค่ะ
ไม่อ่ะ ป้าแถมอันหนึ่ง ป้าแถมด้วย ใช่
ชิมก่อน
เดี๋ยวอย่าเพิ่งชิม
ยางสามขาว
ได้จุดอันนี้